ภาษีเป็นหน้าที่นะแล้วเราต้องไม่พยายามหลบเลี่ยงภาษีเป็นคนละเรื่องกับการหนีภาษีนะฮะแต่การหลบเลี่ยงภาษีจริงๆแล้วสามารถทำได้ตามกฎหมายอันนั้นคุณทำได้พี่มั่นใจว่าหกสิบหกล้านคนหรือถ้าเราเรียกตัวเลขกลมๆก็ได้เจ็ดสิบล้านคนนะคือไม่อยากจะเดานะถ้าเอาตัวเลขที่เขาเปิดเผยมาล่าสุดเนี่ยมีคนที่เป็นแรงงานแล้วอยู่ในระบบภาษีแค่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าพี่จำไม่ผิดนะเหมือนแค่ประมาณสี่ล้านคนเท่านั้นเองในในประเทศประมาณนี้ที่อยู่ในระบบภาษีแล้วจ่ายภาษีจริงๆในขณะที่ภาษีคือรายได้หลักของรัฐบาลที่ต้องใช้ในการดูแลสวัสดิการแรงงานสารพัดต่างๆตรงนี้แต่มีคนแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ต้องรับผิดชอบ Finance Project นี้เข้าใจว่าถ้านี่คือโครงการมันจะไปรอดได้ยังไงเพราะฉะนั้นมันเป็นไปไม่ได้ซึ่งในมุมหนึ่งผมไม่ได้พูดถึงแค่รัฐบาลนี้นะผมพูดถึงทุกรัฐบาลแหละและในแนวโน้มในอนาคตเรามีแนวโน้มที่จะคาดหวังสูงขึ้นเรื่อยๆกับสิ่งที่รัฐบาลจะทำให้ในขณะที่เราส่วนใหญ่ยังคงมีความรู้สึกว่าแบบไม่อยากจ่ายภาษีเลยว่ะผมก็ไม่อยากจ่ายผมรู้ว่าภาษีมันมันเป็นมันเป็นของแสลงอะแต่ว่ามันเป็นหน้าที่แล้วพอเราเห็นตัวเลขแบบนี้ปุ๊บอะผมรู้สึกว่าเราควรจำเป็นที่จะต้องเริ่มต้นที่ตัวเราเองก่อนในการปรับเปลี่ยนว่าภาษีเป็นหน้าที่นะแล้วเราต้องไม่พยายามหลบเลี่ยงภาษีการไม่พยายามหลบเลี่ยงภาษีเป็นคนละเรื่องกับการหนีภาษีนะฮะหนีภาษีนั้นผิดแต่การหลบเลี่ยงภาษีจริงๆแล้วสามารถทำได้ตามกฎหมายอันนั้นคุณทำได้เช่นมีการหักลดหย่อนคุณทำไปได้เต็มที่เขาถึงมีการรณรงค์กันบอกว่าอยากให้ทุกคนช่วยขอใบกำกับภาษีไงนึกออกไหมเมื่อไหร่ก็ตามที่เราขอใบกำกับภาษีแปลว่าภาษีนั้นถูกเข้าสู่ระบบแน่นอนไม่ใช่ฉันจ่ายเงินสดให้เธอเธอทอนเงินทอนให้ฉันแลกหมูแลกแมวแล้วจบอันนี้ไม่มีภาษีเกิดขึ้น transaction นี้ไม่มีภาษีเกิดขึ้นซึ่งหลายๆครั้งเกิดขึ้นจากการเช่าบ้านอย่างไม่ถูกต้องตามกฎหมาย Airbnb ของบางประเทศไม่แน่ใจประเทศไทยมีแบบที่ยังไม่ได้เข้าสู่ระบบภาษีหรือแม้แต่ร้านค้าหลายๆร้านที่ซื้อขายกันด้วยเงินสดแล้วไม่ได้อยู่ในระบบภาษีทั้งๆที่เขาก็มีรายได้และเราก็มีรายจ่ายเกิดขึ้นแบบนี้เป็นต้นซึ่งย้อนกลับเข้ามาเขาก็เลยมีความหวังว่าการที่มี Digital Wallet หนึ่งหมื่น บาทจะช่วยแก้ปัญหานี้ได้ด้วยส่วนหนึ่งเพราะทุกคนที่จะเข้าสู่สิทธิ์ในการใช้ Digital Wallet ต้องลงทะเบียนทันทีที่คุณลงทะเบียนคุณจะเข้าสู่ระบบนี่คือการเปลี่ยนประเทศแบบยกปึ้งนั่นคือความคาดหวังซึ่งถ้าคุณบอกอุ้ยไม่เอาละเดี๋ยวฉันก็จะถูกเข้าสู่ระบบภาษีสิวะคุณก็แลกกับสิทธิ์ในการซื้อสินค้าไง หนึ่งหมื่น บาทถ้าจะมองว่ารัฐบาลจ้างคุณให้เข้าสู่ระบบภาษีด้วยเงิน หนึ่งหมื่น บาทเอาปะล่ะถ้าบอกไม่เอาก็ตามใจก็ไม่เอาถ้าใครเอาก็เอาไงเพราะเขาไม่ได้บังคับให้ใช้สิทธิ์นี้แต่เขาสร้างโครงการนี้ขึ้นมาแม้จะไม่ใช่วัตถุประสงค์หลักก็ตามก็ชวนคุยแต่ในทั้งหมดทั้งปวงบรรทัดสุดท้ายคือรัฐบาลต้องสร้างความเชื่อมั่นและไว้วางใจให้ประชาชนก่อนว่ารัฐไม่โกงตรวจสอบได้โปร่งใสและเอาภาษีที่ฉันจะให้ไปใช้แบบไม่งี่เง่าจนเกินไปซึ่งที่ผ่านๆมาก็มีหลายๆเรื่องที่งี่เง่าเพราะฉะนั้นคนก็เลยรู้สึกไม่ค่อยอยากเสียภาษีเพราะฉะนั้นสองอย่างมันต้องมาพร้อมๆกันคือชวนคนเข้าสู่ระบบภาษีพร้อมๆกับการสร้างความมั่นใจด้วยเช่นกันไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลนี้หรือรัฐบาลหน้าหรือรัฐบาลไหนก็ตาม และพี่อั๋นมาฝากร้านนิดนึงนะครับ ล่าสุดนี้ครับ ซุปไก่ดำตุ๋นยาจีนสุกุนิยาเพิ่งออกผลิตภัณฑ์ใหม่ตัวนี้เลยครับ ฝากอุดหนุนกันหน่อยนะ เปิดให้ดูเลยนะครับ ล่าสุดนะฮะจาก Mama's Recipe หรือว่าซุปไก่ดำตุ๋นยาจีนสุกุนิยาล่าสุดเราทำซุปเปอร์ผัก superfood ออกมาแล้วนะครับสามสีด้วยกันนะครับ หน้าตาจะเป็นแบบนี้ น่ารักมากเลย สวยมากเลยภูมิใจเสนอที่สุด อ่ะ มี สาม สีนี่อยู่ตรงนี้นะฮะ มาดูซิอ่ะ อันนี้สีนี้ อันนี้สีนี้ สีนี้ มาดูซิว่าเป็นรสอะไรกันบ้างนะครับ อันแรกนะครับ อันนี้ครับเป็น pumpkin sweet corn หรือว่าเป็นฟักทองกับข้าวโพดหวาน อยู่ในซุปไก่ดำตุ๋นยาจีนสุกุนิยาส่วนอันนี้ครับเป็น carrot ginger ก็คือเป็นแครอทกับขิง และอันสุดท้ายเป็น spinach กับบรอกโคลีครับ ก็คือเป็นผักโขมกับบรอกโคลีเห็นไหมของดีทั้งนั้น ซึ่งปกติแล้วบางคนอาจจะรู้สึกว่าทานยากด้วยซ้ำแต่เราทำให้มันทานง่าย และอร่อย เหมือนเดิมไม่ปรุงรสอะไรเลย ไม่ใส่สารกันเสียเลย เพราะฉะนั้นบริสุทธิ์ที่สุดแล้วก็เป็น base ก็คือเป็นนมอัลมอนด์เพราะฉะนั้นแม้แต่คนที่กลัวว่าแบบไม่อยากทาน dairy product หรือว่าแบบนมวัว อันนี้ก็ยังสามารถทานได้ ก็หลักๆแล้วเกือบเกือบเกือบจะเป็น plant based ทั้งหมด ยกเว้นมีไก่ดำแค่นั้นเอง ยังคงมีโสมคุณหญิงย่า สมุนไพรจีนแบบโคตรพรีเมียม ยังคงครบทั้งหมด อยู่ในกระเป๋าแบบนี้ครับ เก้า ถ้วย สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ บาท ทานให้ครบ สาม สี จัดใหญ่จัดให้สุขภาพดีแน่นอน และไม่ต้องกลัวอ้วน อร่อยจริงๆ และถ้าคุณรู้สึกว่ามันจืดไปเพราะพี่อั๋นไม่ปรุง คุณก็สามารถที่จะไปปรุงรสของคุณเองได้ เช่น ใส่เกลือสีชมพูหรืออะไรแบบนี้ตามใจคุณได้นะครับ ชิมนะอร่อย อร่อยจริงๆ ผมขอบอกผมฟูมฟักอยู่ปีหนึ่งนะกว่าจะปล่อยออกมา สั่งได้สั่งเลยนะครับ รีบเลย สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ บาทเหมือนเดิมครับ จะกินทุกสูตรเลยเหรอเนี่ย อ่ะ ชิมให้ดูนะ โอ้ยอร่อยมากเลยอ่ะ ฉันตักอันนี้สองช้อนเนี่ย ไม่ได้ชี้นำนะ อืมอร่อย